ดูค่ะทุกคน ขาหมูของเรานะคะ นี่ค่ะชิ้นใหญ่ๆโตๆเลยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่องครัวป้าติ๋มนะคะ วันนี้ป้าติ๋มจะมาทำข้าวขาหมูนะคะทุกคน Hello，大家好，今天我要煮那个泰国的ข้าวขาหมู卤猪脚啊。OK，我要拿那个猪脚啊，整个腿来跟它烧，烧那个它的皮先啊。เราจะนำมาเผาก่อนนะคะทุกคน那个网来调那个那个它的它的汤先啊。เราจะมา ระหว่างที่เรารอหมูของเรานะคะ เราจะมาทำน้ำก่อนนะคะทุกคนน้ำซอสที่เราจะนำไปต้มขาหมูนะคะ ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ 放水下去。放水了啊，我们要放这个黑酱油啊，ใส่ซีอิ๊วดำลงไปค่ะทุกคน ไป น้ำตาล 这个酱青啊，ซีอิ๊วขาวค่ะทุกคน ป้าติ๋มจะใส่น้ำมันงานะคะ 放麻油 แล้วก็นี่น้ำมันหอยค่ะ 放蚝油อ่ะ แล้ว放糖ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะทุกคน ตาลปี๊บลงไปค่ะ พักไว้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูหมูของเรานะคะ นี่ค่ะเผาขนาดนี้เลยนะคะทุกคน เผาอีกแป๊บหนึ่งก็ได้แล้วค่ะ 再烧一下子，拖一下子就可以了。我们要拿去洗。哎，ได้แล้วนะคะทุกคน เอาแล้ว我们要拿去洗啊。เรามาล้างเลย要刮掉它这个 ล้างอย่างนี้เลยนะคะ ขูดออกนะคะทุกคน โอเค这样就好了。准备拿去炸啊，เราจะนำไปทอดกันนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนน้ำซอสตะกี้นะคะ เราจะมาเคี่ยวให้น้ำตาลละลายก่อนนะคะทุกคน刚才那个汤啊，我煮拿来火这边煮给那个糖溶啊。ค่ะส่วนผสมที่เราจะใส่ลงไปในซุปก็มีขิงนะคะ แล้วก็มีกระเทียมค่ะมีเจียงส่วนโถอ่ะ然后รากผักชี芫荽根啊，然后有这个八角桂皮、八角、桂皮，然后胡椒粒。ก็มีนี่นะคะ โป๋ยกั๊ก อบเชย แล้วก็นี่ค่ะ พริกไทยเม็ดนะคะ เราจะนำลงไปทอดนะคะ我要拿去炸给它香啊，然后才放进去那个汤那边啊。ทอดให้หอมแป๊บนึงนะคะทุกคน ทีนี้ก็ทอดลงไปเลยค่ะ นี่ก็เหมือนกันนะคะ ลงไปเลย 炸好了就放进去那个汤里面，ใส่ลงไปในน้ำซอสของเราเลยนะคะทุกคน เฮ้จะได้มีกลิ่นหอมนะคะ ต่อไปเราจะมาทอดนะคะ นี่ค่ะน้ำซุปของเรานะคะ นี่ จะมืดหน่อยนะคะทุกคน นี่ค่ะ น้ำซุปของเราหอมๆนะคะเดี๋ยวเราทอดหมูก่อนนะคะ เอ๋我要炸这个啊。炸一下子啊。那个汤这边我加一点盐，加一点盐啊，ใส่น้ำเกลือลงไปนิดนึงค่ะทุกคน ใส่ซุปไก่ลงไปก้อนหนึ่งค่ะใส่แล้วนะคะทุกคน 猪脚好了，就直接放进去这个汤这边，ใส่ลงไปเลยนะคะทุกคน这个粽就可以。ใส่ลงไปในนี่เลยค่ะป้าติ๋มวันนี้ใช้เป็นหม้ออบแรงดันนะคะทุกคนจะได้ จะได้สุกไวนะคะ我用气压锅煮啊，煮差不多啊四十分钟，因为那个猪猪脚很大啊。โอเคค่ะต้มอย่างนี้ไปสี่สิบนาทีนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่ค่ะทุกคน ขาหมูของเราก็เป็นอันเสร็จนะคะ ดูกันค่ะ 我们来看我们的猪脚นะ看，哇，好香哦！我们马上来看啊，เราเอามาดูกันนะคะทุกคน นี่ค่ะ 看，很烧，看开门了都蒙了，蒙掉了。นี่ค่ะทุกคน เราจะเอาน้ำซุปเทใส่นิดหน่อยค่ะ เราจะใส่ผักคะน้าด้วยนะคะทุกคน เราจะนำผักคะน้าลวกในซุปขาหมูของเรานะคะ我们要滚这个菜啊，芥蓝菜下去，芥蓝菜下去。你们吃那个泰国猪脚饭，然后有这个菜肴在上面的。เราจะลวกแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน
Is it filming or
Yes. เอาไหนฟังกันเลย
no? This?
อืมโอเคเสร็จเรียบร้อยนะคะ ผักของเรา放在这边，你看。哇，希望你们喜欢啊！我们的猪脚嫩嫩的，你看，看，很软。โอเค แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ครัวป้าติ๋มด้วยนะคะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ดูค่ะทุกคน ขาหมูของเรานะคะ นี่ค่ะชิ้นใหญ่ๆโตๆเลยนะคะทุกคน